ครับวันนี้ ทางคณะกรรมการ <coughs> นโยบาย กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับได้มีการประชุมกัน ก็มีเรื่องที่ให้ความเห็นชอบ ที่มีสาระคำดังนี้ครับ คือเรื่องสำคัญที่หนึ่งก็คือว่า เราจะมองว่า อะไรที่เป็นการเพิ่มรายได้นะครับเข้าข่ายการเพิ่มรายได้เนี่ยนะครับเราก็จะหยิบมาดูว่าอะไรที่จะเพิ่มรายได้ให้กับภาคธุรกิจนะครับแล้วก็ประชาชนเรื่องที่สองก็คือเรื่องการลดรายจ่ายอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการลดรายจ่ายลดภาระนะครับเราก็จะหยิบมาทำ เรื่องที่สามนะครับเพื่อจะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานและเดินต่อไปได้ นะครับเพราะนั้นการปรับโครงสร้างหนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ครัวเรือนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรครับเราก็มีการเสนอเรื่องสำคัญหลายเรื่องในครั้งนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องการ เพิ่มรายได้นะครับแล้วก็ทำให้การเกิดการอุปโภคบริโภควันนี้ก็มีการคุยกันถึงเรื่อง การเติมเงินสู่ระบบดิจิทัลวอลเล็ตภาค2เฟส2อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาได้แล้วครับว่าการเติมเงินครั้งนี้เราจะเติมให้คนที่เราคิดว่ามีความจำเป็นก่อน นะครับเพราะว่าเราอยู่ในระหว่างการเตรียมการระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพื่อจะให้คนที่มีความเข้าใจเหล่านี้เข้ามาใช้จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ดีนะฮะภายหลังจากที่เรามีการทำการทดลองระบบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในขั้นนี้เราก็จะมาดูนะฮะกลุ่มคนที่เราคิดว่ามีความจำเป็น จากหลังจากที่เราได้ทำโครงการที่1ไปแล้วนะครับก็คือคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไป จริงๆเรามีการพูดเรื่องนี้กันมานานแล้วนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเราทำการเฟสซิ่งให้ตรงกับความต้องการมากขึ้นวันนี้ก็เลยมาทำกลุ่มคน60คนเข้าใจว่านะครับจำนวนคนจะมีไม่เยอะนักนะครับน่าจะมีประมาณ3ล้านกว่าคน แล้วก็ไม่เกิน4ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะรีบทำได้ทันทีนะครับ สำหรับกลุ่มคนที่เหลือนะครับเราก็มองไว้ว่าเราอาจจะมีการเฟสซิ่งหรือไม่ก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดเราจะดูความพร้อมของระบบนะครับก็น่าจะเป็นประมาณปีหน้านะครับผมอยากจะบอกว่าปีหน้าก็น่าจะดูระหว่างประมาณเมษาถึงมิถุนาปีหน้านะครับน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ทบทวนและดูว่ามีการทำต่อไปไหมเพราะวันนี้ก็นะครับได้ให้คณะกรรมการก็มอบนโยบายให้กระทรวงการคลังนะครับไปดำเนินการเรื่องนี้นะครับสำหรับคนที่มีอายุ มาก60ปีขึ้นไปนะครับจำนวน 10,000 บาทนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง
จากการที่ได้หารือนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะครับแต่ว่าเราได้ดูกรอบภารกิจที่ต้องทำนะครับเราคำนวณว่าไม่เกินช่วงตรุษจีนเราจะสามารถ เติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีได้ขอเพิ่มรายละเอียดให้ชัดเจนนิดนึงนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราก็ดูในเรื่องของความเปราะบางด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้นะครับแต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐในช่วงของการ ทำโครงการ Digital Wallet ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์มีการ KYC ครบถ้วน 2 ก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน 10,000 บาทใน เฟสแรกไปแล้วนะครับก็หมายความว่าไม่มีได้เงินซ้ำนะครับไม่มีได้เงินซ้ำนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าจากเกณฑ์ที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มเปราะบางในระดับหนึ่งเพราะว่ามีรายได้ไม่เกินกว่า 70,000 มี เงินเก็บในบัญชีธนาคารไม่เกินกว่าที่กำหนดไว้นะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีการ targeted อยู่ในระดับที่มีความเหมาะสม ครับ
กำหนดไว้เท่าไหร่
การใช้เงินทำไมครับคำถามคืออะไรครับ โอนเงินสดเหมือนเดิมครับ
ลงไว้แล้วเขาลงทางรัฐแล้ว
ยังครับตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะไปดำเนินการต่อเนื่องนะครับเราก็จะดำเนินการลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone เร็วๆนี้ครับเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากนั้นถ้ามี ยอดครบถ้วนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะดำเนินการอย่างไรอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปลงในเฟสถัดไป นะครับถ้าใช้เวลาในการลงทะเบียนเนิ่นช้านะครับ เรากำหนดกรอบวงเงินไว้ไม่เกิน4ล้านรายก็ 40,000 ล้านบาทครับในกลุ่มของเกิน60ในกลุ่มแรกนี้
60ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะคะ
60มีสมาร์ทโฟนครับ
ที่ไม่มีก็ยัง
ที่ไม่มีก็ต้องลงทะเบียนครับแล้วเดี๋ยวมีการดำเนินการต่อเนื่องต่อไปครับ
แปลว่ารับพวกที่ลงทะเบียนใหม่ด้วยเหรอคะหรือว่าเฉพาะ
ยังครับยังกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วครับที่พูดนี่กลุ่มลงทะเบียนแล้ว
แล้วแผนการแจกเงินสำหรับกลุ่มที่ลงทางรัฐทั่วไปอะคะกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มอายุ60อะค่ะ
ก็เมื่อครู่นี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ เราเชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการในกลุ่มนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องการความมั่นคงปลอดภัยของระบบ คงจะต้องมีการทำ sandbox คงจะต้องมีการตรวจสอบระบบให้มั่นใจนะครับเพราะเป็นระบบ payment system กลางของรัฐที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้นะครับประเด็นที่2เนี่ยเราดูกรอบเวลาเนี่ยนะครับก็คงเป็นไตรมาสที่2ของปีหน้านะครับ